ว่างวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์มาหาอะไรทำแก้เหงาค่ะ ก่อนจะไปทำงานอาทิตย์หน้าค่ะ ใครที่ชอบเลี้ยงต้นไม้ไว้ในบ้านนะคะ นี่ อันนี้ต้นยางค่ะ ยางพาราบ้านเรา เดี๋ยวนี้แถวยุโรปก็มีขายทั่วทุกห้างเลยค่ะ วิธีบำรุงรักษานะคะ ลองดูนะคะ วิธีง่ายๆ อันนี้คือเบียร์ค่ะ เบียร์ที่สำหรับคุณผู้ชายก็ชอบดื่มนะคะ เอามาใช้สำลีชุบแล้วก็เช็ดนะ ลองดูนะคะ เพราะว่าเคยลองทำแล้วก็ ช่วยได้ค่ะ จะทำให้ใบของ ต้นไม้ที่เราเลี้ยงอยู่ในบ้าน หลังจากเขาแห้งแล้วจะเกิดเป็นสีเงามันนะคะ เพราะว่าปกติเราจะใช้ใช้น้ำธรรมดา อันนี้ลองเปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเป็นเบียร์ดูนะคะ ว่าจะได้ผลยังไงแค่ไหนลองดูนะคะเผื่อจะได้ผล เช็ดไปเลยค่ะ เช็ดแล้วก็ทิ้งให้แห้งรอแห้งจริง
Serbien, das Kosovo oder die portugiesische Insel Madeira sind keine Risikogebiete mehr. Mehrere Länder wurden aber auch hochgestuft. Dazu zählen Malaysia, die Mongolei, Namibia und Sri Lanka.
คลิปนี้เอาสาระนะคะ ไม่เอาตลก
Sie gelten ab Sonntag als Hochinzidenzgebiete. Kilian Pfeffer, Berlin.
นี่ลองดูเลยค่ะเผื่อจะได้ผลเลย
Bundesjustizministerin Lambrecht hat die Bundesländer aufgefordert, die weitere Fortdauer der Maskenpflicht zu überprüfen.
อ่ะ
Die Länder müssten klären, ob und wo eine Maskenpflicht noch verhältnismäßig sei, wenn die Inzidenzzahlen niedrig sind und weiter sinken,
ปลูกต้นยาง เผื่อ เผื่อจะได้กรีด ยางกับเขาบ้างแก้เหงาค่ะแค่นี้นะคะ
sagte die S P D-Politikerin Gertrud am Sonntag.
ไว้คราวหน้าเจอ กันใหม่ค่ะ
Das gelte auch für Schulen, so Lambrecht weiter,
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ใครเข้ามา
denn Schülerinnen und Schüler seien von der Maskenpflicht besonders betroffen.
ชวนเราไปเที่ยวชมที่ต่างๆ เดี๋ยวเราจะตามคุณไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
Die G sieben Staaten.